ครับก็หลังจาก พอค่อยยังชั่วมาลุยข้างนอกได้ วันนี้เรามาลุยที่ใหม่ๆกันเลยนะครับ กับ ลานริมน้ำปู่เจ้าสมิงพรายพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ อันนี้ก็จะใกล้เทศกาลลอยกระทงนะครับ ไม่ใช่ใกล้สิเย็นนี้ ของวันที่ 5 พฤศจิกาแล้วครับนะวันที่ถ่ายทำคลิป นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นลานริมน้ำที่เขาเปิดเพื่อให้มาลอยกระทงกันนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นเมืองพระประแดงนะครับผม นี่ครับเขาก็จัดงานลอยกระทงเช่นกันนะ แล้วก็มีท่าเรือโดยสารอะไรก็นั่งไปได้นะ4 บาท ส่วนตรงนั้นก็จะเป็นป้อมแผงไฟฟ้านะครับ ที่มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ นี่ครับโหมีเรือมาอีกแล้วนะ นี่ครับก็ค่อยๆมานะเรือ ก็จะมีสะพานภูมิพลครับ เป็นมุมเด่นของที่นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นลานริมน้ำครับ เตรียมไว้ลอยกระทง สถาบันราชประชาสมาสัย นี่ครับ โหสวยครับเรือผ่านพอดีเลย เรือโดยสารรถก็ รีแลนผ่านนะ มุมนี้สวยมาก ครับเวลาลอยกระทงก็ ต้องหย่อนลงไปตรงนี้นะ เขาก็มีประดับประดาอะไรเอาไว้นะครับ ก็ บ่งบอกว่าจะมีงาน แต่คงไม่คึกคักมากเพราะว่าต้องไว้อาลัยพระพันปีหลวงนะ นี่ครับก็มาลอยกระทงได้เลย เขื่อนขนาดใหญ่ครับริมแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งพระประแดงตรงนี้ ให้ดูคร่าวๆนะ ผมเองก็กลัวตกน้ำเหมือนกัน มุมนี้เห็นสะพานภูมิพลทั้งสองสะพานเลยนะครับ แล้วก็ตึกคิงบีดนะ ถัดจากตรงริมน้ำก็จะมีถนนเชื่อมมันจะถึงวัดแหลมนะ ก็เปิดเพลง ลอยกระทงโหมโรงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวัดแหลมกันหน่อยนะ สำหรับกระทงปีนี้ผมก็น่าจะไปเก็บแถวบ้านนะฮะ เพราะคงไม่ได้อยู่กลางคืนขนาดนั้น พอดีมีธุระตอนกลางวันก็เลยมาเก็บบรรยากาศ ช่วงเตรียมงานแทนนะแถวบ้าน ตามสุขภาพที่อำนวยนะครับจริงๆก็อยากไปแถวกรุงเทพเหมือนกัน นี่ครับวัดแหลมฮะเจดีย์ที่นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ครับผม พระเจดีย์พุทธมงคลปราการครับ นี่ครับ โบสถ์เป็นสีขาวล้วนเลยครับ อยู่ติดถนนนะครับมาง่าย อ๋อตรงนี้เลย หน้าวัดแหลมก็เห็นสะพานภูมิพล2มันสวยๆนะครับ เข้ากรุงเทพได้สบายๆ แต่รถเมล์ที่เข้ารถเมล์ที่วิ่งขึ้นสะพานนี้น่าจะมีไม่กี่สายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเจดีย์เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนะ เดี๋ยวเราไปดูโบสถ์กันก่อนเขาแกะสลักเป็นหงส์ครับสัญลักษณ์ของความเชื่อมอญประจำพระประแดงนะ นี่ครับเป็นหงส์เลย สวยงามมากแล้วก็มียักษ์ครับ หนุมานวะเนี่ย ยักษ์พญานาคครับโอ้โห สวยครับเหมือนวัด ในกรุงเทพเลยนะฮะเนี่ย แล้วก็มีแกะสลักครับ โบสถ์เหมือนจะไม่ให้เข้าเลย เสียดายเหมือนกัน แต่ดูภายนอกก็คุ้มนะครับ นี่ก็จะเป็นลานพวกกุฏิอะไรนะ พระราหูนะครับอันนี้ นี่มุมนี้สวยนะ อันนี้เป็นโซนกุฏิละ โอ้มุมนี้นี่เห็นสะพานภูมิพลเจดีย์แล้วก็ โบสถ์ครับ ส่วนโซนทำบุญของวัดก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็มีโต๊ะตั้งของพระพันปีหลวงด้วย โอเคครับเราไปพระเจดีย์พุทธมงคลปราการกันต่อเลย เสียงอะไร เสียงเรือมั้งครับ เพราะมีเรือผ่าน ก็ขึ้นได้นะ ข้างในพระเจดีย์ก็จะเป็นรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ก็เล็กๆนะ โหมุมนี้นี่อลังการครับ สะพานภูมิพลทอดยาวเข้ากรุงเทพครับ โอเคครับแงนเหนื่อยแล้ว ก็จะประมาณนี้เลย